ไม่พัทยาไหน เมึงเกาะล้านอยู่พัทยาไหน วันนี้นะคะเราก็กำลังจะไป ไป ไปเกาะล้านกันค่ะ ไปลงนรก
เรื่องราวดีๆเวอร์
อืม
แต่หนูว่าหนูจะนั่งหนูเอาเรือนั่งนานเรือมานั่งสี่สิบนาทีอะหนูนั่งแค่สิบห้า
โบดไม้ดอกโบ
เอาละค่ะวันนี้เราก็มาอยู่ที่พัทยากันแล้ว เรารอเรือกันนะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไป ที่เกาะล้านกันจ้า ตอนนี้เราก็อยู่ที่ดรีมเวิลด์นะคะ เราไม่ได้อยู่พัทยาค่ะ เห็นไหมบอกแล้ว
ได้เวลา
เราอยู่ดรีมเวิลด์นะคะ เราไม่ได้อยู่พัทยา เราไม่ได้เครื่องเล่นเขาเล่นไวกิ้ง ละครลิง แบบอุ้ยอย่าอ้วกใส่กูนะ ถ้ามึงอ้วกใส่กูนะปื้มมึงอย่าอ้วกใส่กู อย่ากลัวเอายาดมไปเลย เอาไปดมเลยเหี้ยเอาไปดมเลย ไหมบอกแล้วอะไรไม่ถึงที่พักของเราแล้วนะคะทุกคน นี่จ้า จ้ามีริมทะเลเลยเวอร์นี่ทะเล
ว้าว เปิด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 ไปนะ
Helikopter, helikopter.
มีผมเปล่า
ไปตอแหลกันค่ะ พังแล้วโทรศัพท์กูพังแน่ เราอยู่ที่หาดที่หาดอะไรนะ หาดนวลจ้าทุกคน
มันแรงไปอ่ะ เออแต่หนูเป็นเมน
ตอนตอนเราเป็นไรอะฮะโอ้ยเฮียฝนเข้าตากูตากูบอดเลยมั้ง เออเริ่มแล้ว เออ มาดิครับ เออ ไปดิ อย่าไปยอมหนีออน ไม่ยอมนะ
ระวังนะ
กูไม่ยอม
ถ่ายมาถ่ายกลับไม่โกงค่ะ
เอ
ดูทางค่ะอีดอก
อ ดูทางก่อนเฮียเดี๋ยวขีด
ไปครับไปครับพวกวัยรุ่น
อุ้ยดีมาก
เอ้าเฮียแล้ว อะไรวะเนี่ย เอ้าโทษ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 ทีครับโทษที เฮ้ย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 จ้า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 ไปดิจ้าไปดิจ้าไปดิ
เมาเท่ากับเล่นอาวีค่ะ เออ
งง งงค่ะ ไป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 
อะสมบัติเดปะดาพออะไรแต่ว่าเอเอเอวะเอเอนะ
ว้าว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  เอาไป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  ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาออก
ค่ะเพื่อนหนูก็คือมานั่งสมาธิข้างถนนค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นั่งดีๆอย่าดังไงท้อง นั่งดีค่ะกำไว้กำสัมภาระมึงไว้กำคืนนี้มึงนอนตรงนี้ค่ะตรงนี้มึงนอนคนนี้เลยตรงนี้เลยนอนตรงนี้ ถ้ามึงอ้วกนอนพื้นค่ะนั่น
กูกินไปแค่สสี่ห้าหกเจ็ดแปดแก้ว
เออกี่แก้วสุกกี่แก้วคะ
เจ็ด
กี่แก้วค่ะกี่แก้ว
ไม่ก็แปด
ไม่จริงค่ะ
ไม่ทำกูอยู่ไหน
อยู่ที่กู
กูจะโทรหาผัว
เลิกก่อนนอนค่ะเข้าไปแล้วไปนอนอีหยะ
ใครสั่งใครสั่ง มึงเมาหรือมึงสั่ง
กูเมาจ้ะ
โอเคมึงเมา
กูเมา
อีดอก แดกก็ไม่ดูสภาพ
ดื่มน้ำเยอะปุ๊บมันก็จะหายสาบมันจะไม่แห้งกูเลยต้องกิน ต้ม
ต้มอะไร
ต้มพริกทอดที่มันใส่พริกทอดต้มอะไร
ต้มข่า ต้มโขงเอาต้มโขงโอเค ต้มข่ากะทิไก่ต้มไข่กะทิข่าค่ะ เลิศไหมเลิศไหม
กินนั้นปุ๊บ กูบอกเลย
ทำไมอ้วก
เหี้ยหายแหงเชื่อกูสิใช่ไหมอีออนใช่ไหม
ใช่ป่ะออนตอบก่อนตอบ
อีออนใช่ไหม ใช่ปะใช่ เห็นไหมกูบอกแล้วกูปวดรู้ว่ากูดูคนทำไม
บอกแล้วมึงเหลือเกิน
พอแต่จบบาย
ตรงนี้มันตื้น
งงเพื่อจะกินหอยนางรม เป็นไรเอ้ย กินหอยนางรม
หวานนะถ้าเรากินหอยนางรมแบบอย่างเงี้ย
อ่ะวิธีแบบ ชาวเผ่าหนึ่ง ไปได้แล้วปะ
เร็ว
อีมันเน่า อี ไปเถอะปะ อ๋อกูจะขีด
วันนี้คือเรามาปีนเขากันจ้าทุกคนน่ากลัวมาก มึง กลัวเหมือนกันน่ากลัวเหมือนกัน จ้ะ โอเคขึ้นมาได้แล้ว
เปียกเลยเปียกตูดเลย
โอ้ย กูจะขีด
Everybody follow her, the, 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 the.
อืมไปไหนลงอืมโอเค มึงเราไปไหนอ่ะเราไปไหนอ่ะ
เราขับรถได้ใช่ไหมเราขับรถได้นี่
อีกแล้ว ประสบการณ์การไปเที่ยวของกูอีกแล้ว อีกแล้วมันต้องมีตำนานทุกทริปเลยอ่ะมึงเฮ้ยเอ้ย
ทางไหน
มึง
ทางออกไง
มึงมึงมึง
ซ้ายนะ
แท็กซี่ฉันจะตามแท็กซี่เหรอหรือยังไง
ต้องรอแท็กซี่เพราะมัน มันเนี่ยมันมันเบี่ยงให้ไปเนี่ย
โอ้ยเฮ้ย
นี่ไงมารับคนแล้ว
แค่พูดคำว่าเพลงนั้นออกมามันก็ชิบหายเลยเหรอขนาดไม่เปิดอ่ะ ขอบคุณนะคะที่พาแบบเราจะไปต่างประเทศกันนะทุกคนวันนี้เราจะมา เป็น vlog กันนะอาจจะแบบ
นี่ไงที่ขับรถ
เราจะมาขึ้นรถเอ้ยขึ้นรถที่อะไรเราจะมาขึ้นเครื่องบินครั้งแรกกันฮะหรือว่าจะมาสนามบินอ่านไม่ได้นะ สนามบินอะไรก็ไม่รู้ค่ะหรือว่าอ่านไม่ทัน นุ้ยเครื่องบินลำใหญ่มากหนูตื่นเต้น มึงคลิป vlog กูมีตำนานดูคลิปเลยอ่ะ มึงกูไม่กล้าทำช่องต่อเลยอ่ะ กูไม่กล้าทำคลิปเที่ยวต่อเลยอ่ะ
ไอเย็น
เกือบได้แบบเออ เออเออไม่เดี๋ยวคลิปไม่สนุกไง
เดี๋ยว
เดี๋ยวคลิปไม่เดี๋ยวคลิปไม่สนุกมันต้องมีอะไรแบบนี้
เดี๋ยวมาแล้วไม่สนุก
ใช้ชีวิตคุ้มค่าทริปนี้เรายังไงคุ้มไหมคุ้ม เกินคุ้มอีอ่ะ เกินคุ้ม
ถึงบ้านแล้วจ้า ก็คือ กูจะพูดอะไร ไม่พูดอะไรอีกอ่ะดูในคลิปเอาถ้างงก็งงไม่งงก็ไม่งงแค่นี้จบบาย